จวดกึบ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  โอ้ย เซิร์ชแซบนำกันซาลาลา กราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความแซ่บความนัวกับ อบต.โชคพาสะแตก มื้อนี้ได้หมกหม้อหน่อไม้แซ่บๆนัวๆเลยมื้อนี้ ส่วนกับแกล้มก็มีหมากเผ็ดเนาะครับมื้อนี้ บ่มีหยังเลยพักกับแกล้มมื้อนี้ มามา เซิญแซ่บนำกันซาลาลา ก่อนที่สิแซ่บ จวดกึบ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  โอ้ย เออคักมื้อนี้ เออ มามามา ขอลองมึงคำแรกเนาะ โอ้ คุยคำใหญ่ๆเลยพ่อนะ เซิร์ชแซบนำกันซาลาลา อืมนัวดีขนาดเลย ตำใส่ข้าวเบื่อนำเด้อครับมันยังเหนียว ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆเลย เบิ่งครับผมพูดอะ นัวดีขนาด แซ่บ ครับผม หมูก็ได้แซ่บนี่ตัวใหญ่ หมากเผ็ดอันนี้ปลูกเองเด้อนะครับ บ่ได้ฉีดยา ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลอดภัยไร้สารเคมี แซ่บ เหนียวแบบตุ้ยๆเลย เพราะว่าใส่ข้าวเบื่อนำหน้ามันเลยก็เลยเหนียวนะครับ ในการเลย เบิ่งครับผม เบิ่งใกล้ๆด้วย เห็ดหม้อมักใหญ่มาเนี่ย กว่าห้อยเห็ดขายยังวะ เบิ่งว่า คำไม่ใหญ่เลย มาเสิร์นแซ่บน้ำกัน แซ่บแซ่บทั้งแซ่บทั้งนัวนะ บ่แม่นแซ่บธรรมดาแซ่บนัวพร้อมครับ แต่ละคำนะ กินคำน้อยๆบ่แซ่บเนาะครับ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บครับผม อิ่ม บ่แม่นถาดน้อยๆเนาะเป็นกะละมังใหญ่ๆนะ แซ่บ แซ่บบ่แม่นแซ่บธรรมดาแซ่บ อีหลีอีหลอ จังได๋คลิปนี้ผมก็ฝากคอมเมนต์ หรือติชมให้นำแหน่ครับ เพื่อที่ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ